สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับที่เข้ามาชม Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ วันนี้ผมจับภาพได้นะครับ รถจักรดีเซลไฟฟ้า กำลังวิ่งอยู่บนรางของรถไฟสายสีแดงนะ คือเขาวิ่งด้วยกันได้นะครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า เพราะว่าจุดมุ่งหมายเขาก็สร้างมาประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ดูนะครับ รุ่นอะไรครับ คันอะไรผม ก็มองไม่ค่อยออกแต่ให้ผมเดาผมว่ามันคือ อัลสตอมหรือเปล่าเนาะเซียนรถไฟนะครับ ใครที่ติดตามผมอยู่ลองมาดูนะครับทายกันดูสนุกสนานหน่อย ใครทายถูกถูกหวยไปเลยครับงวดนี้ นี่ฮะเห็นสีแดงๆเนี่ย ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้จริงๆนะฮะ เพราะว่ากล้องมันจับไกลซูมเข้าได้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ Take Photo ก็มีมาให้ทายกันเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีนะครับ